โดยเฉพาะคลื่นไม่ดีเนี่ยหนีออกให้ไวๆอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์โกรธอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์อะไรเนี่ย
เจ้าค่ะ
แล้วอย่าไปยุ่งกับใคร เราไม่สามารถจะแก้ไขใครได้อยู่กับพระได้ดีอยู่กับการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญวนเวียนวนเวียนแถวเนี้ย หลวงตาสวดหลวงตาก็กำพระตลอดแหละ ใช้เวลาไม่นาน ตอนนี้อายุปู่เนี่ยถ้าอายุหกสิบเนี่ย โอ้ จิตแม่ชีสว่างตลอดเวลาเลยเพราะมันชิน ใครอยู่ใกล้แม่ชีก็มีความรู้สึกแล้ว มันอาจจะ มีความรู้สึกเป็นทุกข์เป็นสุขคนมีทุกข์เห็นเขาก็มีสุขแล้ว เพราะเขาบันทึกครูบาอาจารย์ที่เขาบันทึกนะก็อย่างนี้แหละ เวลาไปหาท่านกราบท่านทำไม คลื่นที่ เป็นทุกข์มันหายไปเลย รับจากตาเข้าไปที่ใจใช่ไหมล่ะตอนนี้ใจเป็นทุกข์อยู่เนี่ย พอตาเข้าไปหาท่าน ท่านอยู่ในคลื่นของพระ <laughs> คลื่นของความไม่ดีที่เราอยู่หายไปเลย คลื่นที่ดีที่เรามีในอดีตโผล่ขึ้นมาคือปัจจุบันเนี่ยมันดึงอดีต มันอยู่ที่ตา ใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ